วันนี้นะคะคุยกันค่ะมีคนแบบเวียนศีรษะแล้วก็บอกว่าจะเป็นไขมันพอกตับหรือเปล่าแล้วก็ถามกันเอ๊ะไขมันพอกตับนั้นมีจริงๆหรอโรคนี้แล้วมีอาการเวียนศีรษะจริงๆหรือเปล่า จริงค่ะไขมันพอกตับนะคะก็คือภาวะที่มีไขมันนะคะสะสมอยู่ในเซลล์ตับมากกว่าปกติโดยที่ไขมันนะคะที่เข้าไปแทรกในตับนะคะมันก็เป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ความอันตรายของเขาเนี่ยนะคะก็คือผู้ป่วย1ใน3นะคะก็จะมีอาการอักเสบของตับนะคะแล้วเมื่อเกิดการอักเสบนะคะมันเกิดซ้ำๆๆๆเรื่อยๆและนำไปสู่นะคะการสะสมของผังผืดพวกไฟโบซิตต่างๆนะคะอันเกิดจากกระบวนการที่แบบซ่อมแซมจากการอักเสบของตับอะค่ะพอผังผืดมันสะสมเป็นแบบปริมาณมากนะมันก็เกิดภาวะตับแข็งและต่อไปเนี่ยก็กลายเป็นมะเร็งตับได้อันนี้ก็คืออันตรายภาวะไขมันเกาะตับหรือว่าไขมันพอกตับเนี่ย มันมีสาเหตุมาจาก2สาเหตุใหญ่ๆนี้นะคะข้อแรกก็คือสาเหตุจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะส่วนสาเหตุที่2ก็คือจากสาเหตุอื่นๆที่ไม่ได้จากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเช่นรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงค่ะพวกแป้งน้ำตาลไขมันหรือมีภาวะอ้วนนะคะหรือว่ามี BMI เนี่ยมากกว่า 25 นะคะหรือเป็นโรคเบาหวานนะคะหรือว่ามีภาวะไขมันสูงค่ะหรือเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะต่อการได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบ C ตับอักเสบ B ก็ได้ค่ะหรืออาจจะมาจากผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางชนิดก็ได้นะคะอย่างเช่นพวกยาปฏิชีวนะยาสเตียรอยด์ต่างๆค่ะคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคไขมันพอกตับอยู่หรือเปล่าคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่มีรอบเอวเกิน 40 นิ้วแล้วก็คุณเสี่ยงแล้วค่ะส่วนคุณผู้หญิงนะคะที่มีรอบเอวเกิน 35 นิ้วนะคะคุณเสี่ยงแล้วค่ะหรือคุณมีโรคประจำตัวนะคะเป็นโรคเบาหวานนะคะหรือว่ามีน้ำตาลในเลือดเนี่ยมากกว่า 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตรอันนี้ก็เสี่ยงแล้วนะคะหรือคุณเป็นโรคประจำตัวนะคะเป็นไขมันในเลือดค่ะแล้วก็มีระดับของไตรกลีเซอไรด์นะคะสูงมากกว่า 150 มิลลิกรัม per เดซิลิตรเสี่ยงค่ะหรือคุณเป็นผู้ที่มีไขมันดีนะคะหรือว่า HDL ในเลือดเนี่ยต่ำค่ะคุณผู้ชายนะคะต่ำกว่า 40 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนี่คือเสี่ยงนะคะส่วนคุณผู้หญิงนะคะต่ำกว่า 50 มิลลิกรัม per เดซิลิตรก็คือเสี่ยงค่ะหรือคุณเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูงนี่ก็เสี่ยงนะคะหรือก็มีไลฟ์สไตล์นะคะที่ว่าแบบไม่ค่อยชอบออกกำลังกายแบบนี้ก็เสี่ยงค่ะแล้วก็การรับประทานยาบางชนิดนะคะติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะพวกสเตียรอยด์นะคะหรือว่าฮอร์โมนต่างๆนะคะก็เสี่ยงเหมือนกันค่ะคุณลองเช็คดูนะคะว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะคุณอาจจะเป็นโรคไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับก็ได้ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะผู้ที่เป็นโรคนี้นี่มักจะไม่ค่อยมีอาการค่ะแต่พอมีไขมันเนี่ยสะสมอยู่ที่ตับเป็นปริมาณมากนะคะมันก็อาจจะแสดงอาการได้โดยที่ 10-20% นะคะของผู้ที่เป็นไขมันพอกตับเนี่ยอาจจะมีอาการของตับอักเสบแสดงออกมาค่ะ ก็จะมีอาการนะคะเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงอืดท้องไม่สุขสบายในท้องค่ะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะนะคะมึนงงนะคะ สมาธิลดลง ไม่อยากอาหารน้ำหนักตัวลดแบบนี้ค่ะลองเช็คดูแล้วนะคะ คุณมีอาการเหล่านี้บ้างหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นต้องไปพบแพทย์นะคะทุกคน คุณรู้หรือเปล่าคะว่าไขมันพอกตับเนี่ยนะคะ แบ่งระยะการดำเนินโรคเนี่ยได้เป็น 4 ระยะนะคะ ระยะที่1นะคะ ไขมันนี่ก่อตัวอยู่ในเนื้อตับนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการอักเสบหรือว่ามีผังผืดเกิดขึ้น ยังไม่มีอาการใด ๆ ค่ะ ระยะที่2นะคะจะเริ่มมีการอักเสบของตับแล้วค่ะ ถ้าหากว่าดูแลไม่ดีนะคะ ควบคุมไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้มีการอักเสบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หากว่ามากเกินกว่า 6 เดือนนะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของตับเรื้อรังค่ะ ระยะที่3นะคะจะเป็นการอักเสบของตับแบบรุนแรงแล้วนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีผังผืดเกิดขึ้นมากมาย และเซลล์ตับก็ค่อยๆ ถูกทำลายลงค่ะ ระยะที่4นะคะ เซลล์ตับนะคะ ถูกทำลายไปอย่างมากแล้วค่ะ แล้วก็ตับก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติอีกต่อไป เกิดเป็นตับแข็งนะคะ แล้วก็อาจกลายเป็นมะเร็งตับได้ค่ะ คุณรู้หรือเปล่าคะว่าตรวจวินิจฉัยอย่างไรนะคะ เขาถึงบอกว่าเป็นไขมันพอกตับ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเริ่มจากการซักประวัติตรวจร่างกาย ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งชี้นำนะคะ เพื่อที่จะตรวจต่อไป เขาก็จะมีการตรวจหาสารบ่งชี้มะเร็งค่ะ จะมีการตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะนะคะ หรือว่ามีการตรวจเนื้อเยื่อนะคะ เพื่อหาสารบางอย่างค่ะ อย่างเช่นสาร CA199 นะคะ หรือว่าสาร CEA ค่ะ อาจจะมีระดับเพิ่มสูงขึ้นค่ะ และก็จะมีการส่ง CT สแกนนะคะ หรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะจะช่วยให้เห็นนะคะว่ามีจุดตำแหน่งตรงไหนนะคะที่เกิดโรคนะคะ หรือว่ามีการลุกลามไปยังอวัยวะอื่น ๆ หรือเปล่าค่ะ หรือจะมีการส่งตรวจนะคะเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือว่า MRI ค่ะ ตรงนี้จะช่วยวินิจฉัยพวกมะเร็งตับได้นะคะ มะเร็งตับอ่อนได้แม่นยำค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้เห็นภาพนะคะของอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ช่วยดูด้วยนะคะว่าการดำเนินโรคเป็นยังไงไปแล้วบ้างค่ะ คุณรู้หรือเปล่าคะว่าไขมันพอกตับนะคะ มันป้องกันได้นะคะ เราต้องควบคุมการรับประทานอาหารนะคะ ให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ที่มีไขมันต่ำนะคะ กากใยสูงแล้วก็ให้พลังงานต่ำค่ะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ และหากเป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือว่าโรคไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วนะคะ ต้องรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ อย่างเคร่งครัด แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะคะ ดูแลเรื่องการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมโรคให้อยู่ในเกณฑ์ค่ะ หลีกเลี่ยงการรับประทานยาหรือว่าอาหารเสริมนะคะ ที่แพทย์ไม่ได้สั่งค่ะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะเหล้าเบียร์สุราเลิกได้เลิกนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีนะคะ และที่สำคัญคุณต้องตรวจร่างกายประจำปีทุกปีด้วยนะคะ เพราะอย่างที่รู้กันว่าโรคนี้นะคะ มักจะเป็นภัยเงียบนะคะ เราจะไม่ค่อยมีอาการค่ะ กว่าจะมีอาการก็นู่นค่ะ มันกลายไปแล้วค่ะ เป็นมะเร็งตับอะไรพวกนี้นะคะ